ครับสวัสดีครับ มารีวิวครืนนกกวัก นะครับ สีดำนะครับ สวยครับ น้ำตาลก็มีครับน้ำตาล สีน้ำตาล วิธีปักนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ วิธีเก็บนะครับ จับที่หัวนี่ครับ ครับ25 หลัก650ครับ ถ้าสนใจก็โทรมาได้0ที่เบอร์ 0937730398 ID Line ก็เหมือนกันครับ เบอร์นี้เลย มีหลายแบบให้เลือกครับ ดำกับ น้ำตาลนะครับ มีหลายชุดครับ ครับสวัสดีครับ